กเกิดร้องไห้ตลอดเลยค่ะ ต้องอุ้มตลอดถึงจะไม่ร้อง ตอนนอนแม่ก็อุ้มนอนบนอกค่ะ ต้องทำยังไงคะ ถ้าเขาเหงา ถ้าอ่าอย่างนี้ฮะ เรื่องแรกเกิดเนี่ยก็หมายความว่าศูนย์ถึงหนึ่งปีแรกใช่ไหม เด็กต้องการความไว้ใจโลกใช่ไหมครับ ในความหมายคือเราต้องตอบสนองความต้องการทุกอย่างของเด็กโดยไม่สนใจว่ามันเป็นอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องฝึกอะไรทั้งนั้นนะฮะ ฝึกได้นิดๆหน่อยๆตามกิจวัตรใช่ไหม ฝึก หกเดือนอาจจะฝึกเลิกนม ลดนมมากินเริ่มกินข้าวบดข้าวปั่นอะไร อันนี้อันนี้เป็นการฝึกทั่วไปไม่นับนะ แต่ฝึกให้นอนยาวฝึกอะไรเงี้ยตัวตัวผมเองรู้สึกว่า หนึ่งขวบปีแรกเนี่ยเราดูความพร้อมก่อนถ้าเขาไม่พร้อมเรายังไม่ต้องรีบ นะ ฝึกใช้ใช้หลอดใช้อะไรเงี้ยเรายังไม่ต้องรีบก็ได้ เอ่อ ถ้าเราตอบสนองทุกอย่างแล้ว อย่างเช่นความหิวความหนาว ความแฉะใช่ไหม ความแฉะของแพมเพิร์สเนี่ย ตอบสนองทุกอย่างความเจ็บปวด ตอบสนองทุกอย่างแล้วมันเหลืออย่างเดียวคือเหงา เหงาก็คืออุ้มครับ อุ้ม <laughs> ผัดกันอุ้ม ตัวผมเองเคยอุ้มลูกนะตั้งตอนเขาอายุสัก สองสามสัปดาห์ ร้องอ่ะ กินนมก็ไม่กินอ่ะร้องร้องร้องอุ้มตั้งแต่สี่ทุ่มจนถึงตีสอง คราวนี้มันเหนื่อยใช่ไหมฮะมันเหนื่อยอาจารย์ประเสริฐนะพูดชื่อเลย อาจารย์บอกว่าให้ตามคนมาช่วยเยอะๆ ตามคนมาช่วยเยอะๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นความยากครับอันนี้ก็ยอมรับว่าเออก็คงเป็น difficult child แต่เราก็ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นมิติไหนเพราะว่าเด็กมันเล็กมากนะมันยังสังเกตไม่ได้ใช่ไหมศูนย์ถึงหนึ่งปีแรกเนี่ยยังสังเกตยากแต่ช่วงปลายๆอย่างลูกผมเนี่ยขวบหนึ่งจะเริ่มสังเกตได้แล้วในบางในบางมิติเนี่ยอย่างที่ผมเล่าให้ฟังช่วงต้นชั่วโมง คือกิจกรรมสูงเนี่ยเรารู้แล้วเขาไม่กลัวคนเนี่ยเรารู้แล้ว เขาเรกูล่ามากคือถ้าอะไรไม่เป๊ะเขาจะหงุดหงิดเนี่ยเรารู้แล้วอืมค่อยๆสังเกตไปแต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยมันยากมากเพราะว่าเขายังไม่รู้เรื่องรู้ราวเพราะฉะนั้น ตอบแบบจันประเสริฐ อุ้มเยอะๆตอบสนองเข้าไป ถ้าเหนื่อยมากตามคนมาช่วย ปู่ย่าตายายตามมาให้หมดมาช่วยกันอุ้ม ไม่ทำอย่างอื่นเลยครับทำได้แค่นี้จริงๆช่วยกันอุ้มนะครับแต่ต้องตอบสนองเขานะครับ